ทักสาวนะครับผมทักครับหรือพิมพ์แค่จุดจุดทำไมทำทำไมก่อนนะครับมันก็ยังมีคนทักแบบนี้อยู่จริงๆนะครับคือไม่แปลกนะครับที่ทุกวันเนี่ยคุณยังทักครับไปเรื่อยนะครับคนที่ไม่ใช่ทักครับหรือไม่ใช่แบบจุดๆเนี่ยเขาไปหาสาวกันได้หมดแล้วไงนะครับมึงก็นั่งไปสิทักครับทักครับทักเหอะจุดๆไปเหอะนะครับผมยังไงก็ไม่ได้นะครับอย่างเนี้ยนะครับยกตัวอย่างในแอปดำนะครับผมอยากให้คิดก่อนเลยนะครับการที่คุณมีโอกาสนะครับข้อความไปหาเนี่ยนะครับแล้วพวกผู้หญิงเนี่ยคนฟอร์นะครับคนติดตามกี่คนนะครับลองคิดดูเวลาคุณทักเข้าไปแน่นอนนะครับ มันเด้งเข้ากล่องสแปมอยู่แล้วตอนแรกนะครับและไม่ใช่คุณคนเดียวนะครับมันมีพวกหวังมุ่งแบบคุณอีกเป็นร้อยนะครับอีกเป็นพันนะครับถูกไหมแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยนะครับคุณเลื่อนมาเห็นนะครับไอ้แบบอืมนะทักครับทุกคนแม่งทักครับเหมือนกันหมดคุณจะเลือกตอบข้อความไอ้ทักครับหรือไอ้จุดๆเนี่ย มาไหมนะครับหรือคุณจะเลือกตอบข้อความอื่นที่มันดูมีอะไรให้น่าสนใจกว่าไอ้ทักครับเนี่ยนะครับแค่นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทักครับเนี่ย เลิกหาใหม่นะครับนึกก่อนพิมพ์ไม่งั้นคุณอาจจะเป็นแบบเก้าสิบในร้อยคนหรือเก้าสิบเก้าในร้อยคนที่ทักไปหาสาวแล้วสาวเมินก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกเคล็ดลับให้เลยนะครับคือจำได้ไหมครับว่าตอนแรกผมบอกแล้วว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในหลายๆพันที่ทักเข้าไปหาเขานะครับเพราะฉะนั้นคำที่นะครับเขาเห็นเนี่ยต้องชัดแล้วหนึ่งถูกไหมสิ่งต่อมานะครับที่สำคัญกว่าคืออะไรรู้ไหมครับให้ทายผมให้เวลาคิดนะครับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหมดนะครับอ่ะใครตอบได้ลองพิมพ์ตอบคอมเมนต์นะนั่นคือเวลานะครับถ้าคุณคิดจะคุยแล้วครับแน่นอนทุกแอปนะครับเรื่องเวลาสำคัญมากเพราะถ้าคุณทักไปตอนเขานอนแล้วครับและแน่นอนนะครับนอนแล้วใครมันจะไปดูได้ถูกไหมและก็จะมีมวลมหาประชาอาหวังนะครับทักไปหาเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาตื่นมาชิบหายแล้ว นะครับใครจะใครแบบมันจะไปนั่งถ่ายดูเป็นร้อยเป็นพันคนที่ทักมาถูกไหมนะครับถ่ายอ่านแค่แบบสิบคนแรกยี่สิบคนแรกมันก็เยอะแล้วนะและถ้าคุณแบบทักไปผิดช่วงเวลาคุณตกไปอยู่คนที่ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยกว่าเออคุณคิดดูว่าคุณจะมีสิทธิ์ได้หวังที่จะคุยได้ไหมถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบเขานะครับอยากคุยกับเขาเวลาสำคัญที่สุดนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยอันนี้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราต้องลองกะเวลาดูเองว่าเฮ้ยสมมติคนนี้เนี่ยนะครับที่เราชอบคุยเนี่ยทำอาชีพอะไรวะนะครับแล้วเวลางานเขาเนี่ยตอนไหนเวลาที่เขาว่างงานตอนไหนเขาเข้ามาเล่นได้ตอนไหนนะครับเวลาที่เขาจับมือถือปั๊บเนี่ยนะครับและข้อความเราเด้งเข้าเนี่ยตอนไหนที่มีโอกาสน่าจะเป็นเยอะที่สุดนะครับและถ้าข้อความที่เราเด้งเนี่ยมันโดนใจมันไปสะกิดเขาอะครับและมันผ่านสายตาเขาพอดีณตอนนั้นเนี่ยแน่นอนครับ จบ นะครับ ปิดเกมได้ได้คุยดีลเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคที่ผมจะให้ในคลิปนี้นะครับ ส่วนใครจีบสาวไม่เป็นนะครับ อยากให้ผมไป train ให้แบบ private นะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่ตอนแรกบอกเลยนะครับว่าไม่คิดแบบ private นะครับ แต่พอทำให้แบบมีพี่คนหนึ่งเขามาปรึกษาครับ แล้วเขาแบบมาลองเราก็แบบเออเฮ้ยมันก็สนุกดีว่ะ มันก็มันดีว่ะนะฮะที่แบบว่าเออเฮ้ยเห็นจากที่เขาจีบสาวไม่เป็นกลายเป็นแบบได้คุยกับสาวนะครับ มันก็แบบเป็นความสุขเป็นความภูมิใจของตัวเองเล็ก ๆ ที่ทำให้จากคนที่กล้า เอ้ยจากคนที่ไม่กล้ามากล้าได้นะครับ โอเค ใครอยากลองก็ทัก ดี เอ็ม มาอะไรมาพวกนี้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกลุ่ม OpenChat นะครับ ใครไม่อยากเหงาเข้ากลุ่ม OpenChat มาเลยนะครับ คุยกันเพียบหรือใครอยากปรึกษานะครับ train แบบส่วนตัวอะไรงี้ก็ใน Official เขานะครับ ลิงก์โปรไฟล์นะครับใน ต่อต่อนะครับด้านบนนะครับหรือในแอปแดงลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปทุกคลิปนะครับ